กระแสตีกลับซัดกันเองที่อาโก้ไอดอลกุนขแมร์อวดเงินบริจาคแต่ถูกชาวเขมรฟาดกลับว่าเป็นขอทาน ทีอาโก้เทเซราหนุ่มเขมรป้ายแดงต้นแบบกุนขแมร์อวดยอดเงินบริจาคที่ชาวกัมพูชามอบให้หลังค่ายมวยไทยโดนปิด จากกรณีที่ทีอาโก้เทเซรานักชกบราซิลถูกริบแชมป์จากองค์กรมวยไทยโลกหรือ WMO World Muay Thai Organization ก่อนจะโพสต์ Facebook เปิดรับการบริจาคสนับสนุนตัวเขาได้ที่ทางอีเมลพร้อมโพสต์เลขบัญชีธนาคารประเทศกัมพูชาโดยให้เหตุผลว่าค่ายมวยที่เกาะสมุยประเทศไทยถูกปิด ล่าสุด แสนจันทร์ฤทีกุลชื่อกัมพูชาของทีอาโก้ได้อวดยอดเงินที่ชาวกัมพูชาระดมบริจาคให้หลายรายโดยบางคนให้ถึง100เหรียญหรือประมาณ 3,000 บาทไทย เจ้าตัวได้โพสต์ Facebook ขอบคุณว่า ผมขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมหลังจากสูญเสียทุกอย่างในประเทศไทยหลังจากที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชาอย่างไรก็ตามได้มีชาวเน็ตกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับตัดต่อรูปว่าเป็นขอทาน โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวกัมพูชาได้คอมเมนต์กันว่า เมื่อก่อนทำอาชีพนักมวยปัจจุบันกลายเป็นอาชีพขอทานไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า beggars กุนขแมร์หรือขอทานกุนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบริจาคให้ฉันหน่อยกัมพูชาโง่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอทานเขมรออนไลน์ ขณะที่ชาวไทยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า คืองงว่าเปิดรับบริจาคเพื่ออะไรทั้งที่ตัวเองก็มีกินมีใช้มากกว่าชาวกัมพูชาคนอื่นๆด้วยซ้ำซึ่งพวกเขาลำบากกันจะตายคนแบบนี้นะหรอที่รัฐบาลภูมิใจ ยกสัญชาติให้ดูแลคุณภาพประชากรในประเทศของตัวเองให้ดีกว่านี้ดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบิดากุนขแมร์จบซีเกมเองก็ตกงานแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นขอทานเต็มตัวแล้วสินะทีอาโก้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตอนแรกๆก็เป็นแบบนี้นานๆไปคงจะไม่ได้อีก 5-6 ปีข้างหน้าคงไม่มีใครบริจาคให้บ่อยๆจะคอยดูไปยาวๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปอยู่เขมรไม่ถึงเดือนได้วิชาจากเขมรอย่างรวดเร็วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต่อไปต้องบริจาคให้นักมวยเขมรบ้างแล้วนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอทานคนใหม่ป้ายแดงจะกลับประเทศก็ไม่ได้เพราะเปลี่ยนสัญชาติไปเขมรแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตอนนี้กระแสกำลังแรงทำอะไรก็ดีไปหมด รอหลังจากหมดกระแสไปไม่อยากจะคิดเลยสภาพจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยเขาได้เงินมีเงินจากการสู้แต่เองขอรับบริจาคเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าติดนิสัยเขมรมาแล้วล่ะนิสัยขอทานแล้วแว้งกัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตามข่าวกันต่อไปหลังจบซีเกมจะมีขอทานป้ายแดงนั่งบนทางลูกรังหรือตามกำแพงวัด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แถบนี้อยากเฟี้ยวจริงต้องอยู่ไทยเพราะไทยสุดทุกวงการ โรงแรมธรรมดาถึง5ดาวร้านอาหารธรรมดาถึงระดับไฮโซ รถสวยรถซิ่ง 7,000 ถึง 70 ล้านกีฬาก็ระดับโลกแทบทุกชนิดสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำทุกแบรนด์ไม่มีอะไรไม่สุดนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยดูงานที่ไทยเลยเปิดรับบริจาคแถมได้ตังค์ด้วยสินะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่โทษคนเขมรแต่ขอสมน้ำหน้าไอ้คนจอมทรยศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเนรคุณอาชีพคบไม่ได้ความเจริญก้าวหน้าไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยอุบาทชาติชั่ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมแล้วที่อยู่ในเขมรจะได้ขอทานได้เต็มตัว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเขมรจะจนลงเพราะบริจาคให้คนนี้นี่แหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ โซเชียลสมน้ำหน้า นักมวยกุนขแมร์ทีอาโก้ชีวิตดีขึ้นไหมไม่รู้แต่ไปเขมรไม่ทันไรก็เปิดรับบริจาคเงินแล้วหลังค่ายมวยที่ไทยถูกลบหายทีอาโก้เตซิรานักชกบราซิลขวัญใจคนกัมพูชาเปิดรับบริจาคเงินพร้อมยังออกอาการงองแงหลังค่ายมวยที่เปิดในไทยถูกลบออกจากโซเชียล กำปั้นแดนแซมบ้าถูกสภามวยโลกถอดออกจากตำแหน่งแชมป์พร้อมกับแบนทุกการแข่งขันเหตุจากสร้างความเสื่อมเสียให้วงการโดยยกย่องกุนขแมร์ว่าเป็นต้นแบบของมวยไทยหลังจากนั้นเจ้าตัวที่ได้รับการสนับสนุนจากคนกัมพูชาได้เดินทางไปพักที่นั่นแถมยังได้รับเงินอัดฉีดจากคนใหญ่คนโตที่เขมรหลายคน พร้อมยังได้สัญชาติกัมพูชาไปแล้วด้วยอย่างไรก็ตามเจ้าตัวโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวขอเปิดรับบริจาคพร้อมลงเลขที่บัญชีธนาคารอีกทั้งยังร่ายยาวบรรยายความรู้สึกที่ค่ายมวยหายไปจากโซเชียลรวมถึงใน Google Map ก็ไม่มี โดยเขาได้โพสต์ว่าผมอยากยกภูเขาออกจากอกก่อนที่ใครจะถามผม ผมยืนยันว่าจะทำทุกอย่างจนกว่าจะได้รับความยุติธรรม ผมมีศรัทธาตอนผมอายุ 20 ปี ผมมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทย มอบกายและหัวใจให้ เพื่อวันหนึ่งจะได้ช่วยเหลือครอบครัว และหลังจากนั้นเกือบ 10 ปี ผมก็ได้ตระหนักถึงความฝันที่จะมีค่ายมวยในประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือครอบครัว สิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี ผมได้เงินจากการเปิดยิม จนผมตกหลุมรักวัฒนธรรม และผู้คนของกัมพูชา ผมต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกที่เป็นตัวแทนของกัมพูชา หลังจากนั้นผมได้แชมป์โลก แชมป์ระดับสูง มันทำให้ผมมีความสุขที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวกัมพูชา แต่สหพันธ์ WMO ของไทย ถอดผมออกจากตำแหน่งแชมป์และห้ามผมแข่งขันรายการที่จะเกิดขึ้น ค่ายมวยผมหายไปจากโซเชียล ถูกลบออกจากอินเทอร์เน็ต มันเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าไปครึ่งล้านดอลลาร์ นั่นคือการเสียสละของผมแต่ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่และครอบครัวในบราซิล เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ผมออกจากบราซิลตอนอายุ 20 ปี วันนี้ผมอายุ 34 ปี และสักวันความฝันของผมจะเป็นจริง ขออภัยสำหรับสิ่งที่จำเป็น เพียงแค่พูดจาผงผางไป ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า เรียนรู้วิธีหาเงินได้รวดเร็วดีนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมน้ำหน้าทำตัวเองแท้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครๆ เขาก็อยากไปอยู่เมืองไทยที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง สถานที่ท่องเที่ยว เดินทางสะดวก สบาย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ผู้คนอัธยาศัยดี เป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส ใจดี เสียใจด้วยนะ คงกลับมาอีกไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เน้นบริจาคจริงๆนะ ประเทศนี้เป็นกันหมดเลย งานถนัดละสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทางการเขาได้มอบบัตรขอทานให้แล้วนะสินะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ค่ายมวยเขาโดนลบออกจากอินเทอร์เน็ตกับ Google ค่ายจริงๆมีไหมครับ เพราะถ้ายังมีค่ายจริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาเว้นแต่ที่ผ่านมา ไม่ใช่ค่ายจริงๆ แต่เป็นแค่เช่าบ้านหรือเช่าที่ดินเปล่าๆตั้งเป็นค่าย หลอกเงินคนอื่นมาตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อนาถายิมละสิไม่ว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเนรคุณ ขอให้ไปสู่สุคติอดอยากอยู่ที่ขแมรนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเนรคุณต่อเมืองไทยสมควรถูกห้ามเข้าไทยตลอดชีวิต ไปเริ่มขอทานในเขมรต่อไปเลยจบๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เรียนรู้ได้เร็วดีนะคะ งานถนัดเลยละสิ จะหางานอะไรที่รายได้ดีเท่าแบมือขอชาวบ้านไม่มีแล้วล่ะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณเปิดก่อนนะครับ เนรคุณ พอโดนสวนกลับทำมาโอดครวญจริงๆ คุณต้องรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ว่ามันจะเกิดอะไรตามมา แต่คิดว่ามันรุนแรงกว่าที่คิดไว้ตอนแรก ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องยอมรับแล้วเลือกทางเดินนี้เอง ให้ประธานมวยเขมรคนนั้นช่วยสิ ได้ข่าวว่ารวยไม่ใช่หรอ comment ต์ต่อมาบอกว่า อยู่เมืองไทยดีๆ มีทุกอย่างเพียบพร้อมไม่ชอบเป็นไงล่ะ เหลือแค่กะลาใบเดียว comment ต์ต่อมาบอกว่า ขนาดซีเกมรัฐบาลขอบริจาคให้ประเทศตั้งเป้า 30 ล้านได้มา 200,000 กว่า และคุณพี่คิดว่าตัวเองจะได้กี่บาท จากการขอบริจาคเงินจากชาวเขมรเนี่ย comment ต์ต่อมาบอกว่านิสัยเขมรชัดๆเลยเรื่องขอขอเนี่ย เหมาะที่จะอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วล่ะ comment ต์ต่อมาบอกว่า ไปแป๊บเดียวเจอวัฒนธรรมขอทานกลืนกินแล้วเหรอเนี่ย comment ต์ต่อมาบอกว่า การทรยศหักหลังกันแบบนี้คนเอเชียเขาถือนะ comment ต์ต่อมาบอกว่าสมควรโดนแล้ว สิ่งที่เจอการกระทำของตัวเอง